ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป อี พี ที่สี่ละ นะครับก็ จะมาต่อเกี่ยวกับเรื่องการทำอาหารเนาะ พอหลังจากได้ไปตีต่อ ตีรังต่อได้มาแล้วนะครับ ก็นำมาทำอาหารนะครับ อาหารพื้นบ้าน นะครับ เดี๋ยวก็ไปลองดูว่า วันนี้เซียนหลิวกับเชฟงานะครับ จะทำอะไรนะครับแต่เบื้องต้นเห็นบอกว่าจะทำอุ อุต่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำแบบไหนก็ ติดตามกันครับ ครับ ก็คือตอนนี้พอมาถึงบ้านเนี่ยเราก็จะทำการแกะ แกะ เอาตัวอ่อนนะครับ ที่เราจะไปทำอาหาร วันนี้วันนี้เราจะทำอาหารอะไรครับ เชฟเชฟหลิว
จะ
เอ้ยเซียนหลิว
เพิ่นว่าหยัง
ทำอะไรวันนี้
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าอุครับ
ฮะ
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าอุ
อุ
ครับ อุตอ
อุต่อ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ได้กินอุต่อแล้วนะครับนี่ก็จะมาเอาตัวอ่อนออก
แต่ถ้าภาษากลางเขาเรียกอะไรไม่รู้
นะครับ
คบเพลิงไอ้พี่ดับ ไอ้เวทตีทางเคยประเทศโน้ตตกไฟทิม เกือบรถ เกือบรถลอกตารถเลย
นึกนึกว่าก็
ไม่ลอยโยตะปรถไปเรื่อย
นึกว่าโดนกระสือตามซะแล้ว
ไอ้ลืมลาบ
อะไรมัน
ลาบลาบวะฮะ
โอ้ปิดับ
เอ้ยไอ้ประดับไอ้เรกยาวซะเนี่ยกาต่อนะไอ้ประเทศล็อก
อีกคนนึง
ปั๊บจิ้มเลยพอม เกือบจียงรถ
ครับตอนนี้ก็ช่วยกันเอา ตัวอ่อนออกมานะครับ เดี๋ยวก็จะดูวิธีการว่า ทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนนะครับ แต่ตอนนี้
เอาไหนต่อ
ขั้นตอนแรกก็คือเอาตัวอ่อนออกก่อน
พูดจำมันน้องเอาอีกบ่
นะครับ
ต่อไปไอ้นี่กัน
แกะแล้วก็เคาะทีเดียวเลยครับ
มันน่ารัก
แกะเปลือกออก
นี่ก็ช่วยกันเอา ตัวอ่อนออกจากรังนะครับ
เอียนกระดงมันว่าจริงๆนะ
ครับเซนเซนเหลียวไอตัว ตัวเนี้ย ตอนนี้ราคาท้องตลาดเป็นไงครับ
ราคาก็จะแพงหน่อยครับจะแพงกว่าไข่มดแดงเยอะเลยครับ
อ๋อ
ครับ
ครับอยู่อยู่ที่ประมาณโลเท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ ประมาณโลละ ไม่ต่ำกว่าเก้าร้อยหรือหนึ่งพันบาทครับ
โอ้นะครับ เป็นอาหาร
แพงครับแพง
ห้อง สุดยอดเลยนะครับ
มันเป็น อาหารที่ว่าว่า คนหาก็เสี่ยงแล้วก็หายากด้วยครับ
อือฮึ
ตามแม่มันเดิน
ครับ ก็ ราคาไม่เบานะครับ เพราะว่าหายากแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะครับ การที่ อาจจะเอาลังมานี่ มีอันตราย สูงมากนะครับ หลังจากทำ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ เซียนหลิวก็เอาตัว มาล้างนะครับ มาล้างเอา ขี้ผงออก
ต้องใช้กะละมังอีกอันนึง
เมนูวันนี้อีกครั้งนะอะไรนะ อุ
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าอุ๊ตอเขาเอ่ยว่าอุ๊ตอ
อุต่อ
ภาษาไทยเขาเรียกว่าหมกครับคล้ายๆกับหมก
หมกต่อ
ใช่ครับ
หมกต่อก็ไม่เห็นนะดิ
อ๋อ หายใช่ไหม เชฟงา มาช่วยกันก่อน เราก็จะล้างเอาแต่เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย คือจะไม่มีเศษไม้เศษเนี่ย
อืมเอามาล้างเพื่อเอาเศษไม้ออก
นะครับ
หมกเขาก็ใส่ใบตองเนาะหมก
คล้ายๆกับนึ่งไว้นี่แหละนึ่งแต่ใส่เครื่องปรุงอะไรเงี้ย ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่ขนาดแบ่งครึ่งนะเนี่ย
มาหมด
มาหมดก็อยู่ประมาณสองโลกว่า ได้ อันนี้ก็ได้อยู่โลโลกว่า
ครับถ้าคิดเป็นมูลค่าถ้า หลังนี้ถ้าเอาไปไปไปขายอ่ะหลังนี้ก็เกือบสองพันนะครับหลังเนี้ยนะครับได้
ใช่ครับ จะชั่งกิโลเลยครับจะชั่งกิโล
ถ้าชั่งกิโลขายนี่
ครับ
ก็เป็น
เป็นเป็นบางพื้นที่ครับบางพื้นที่ก็หกร้อยเจ็ดร้อยก็มีครับ
อืม
ส่วนมากพื้นที่ที่มีเยอะ เขาจะขายถูกหน่อยราคาจะถูกหน่อยแต่พื้นที่ที่ไม่ค่อยมีอย่าง อย่างปีก่อนๆเซียนทางอุบลราชธานีได้เคยมาหาถึงนี่ถึงบ้านเรา ก็คือเขามาเป็นคันเลยครับเป็นปิกอัพเลยแล้วก็เขาจะ เอาถังน้ำแข็งใส่มาด้วยเลย เขาหาขายโดยเฉพาะ
อันนี้ กำลังจะเป็นเมนูเมนูเด็ดในค่ำวันนี้นะครับ หลังจากได้ตีต่อมาแล้ว
ทำได้หลายเมนูครับแต่วันนี้จะทำแค่เมนูเดียวก่อนอย่างเดียวก่อน
ครับตอนนี้ก็กำลังจะปรุงแล้วปรุงเครื่องปรุงครับใส่อะไรมั้งครับเนี่ย
ใส่หอมใส่กระเทียมเกลือเฮ้ย
หอม กระเทียม และอะไรครับ
ใส่เกลือ
ฮะ
ใส่พริกใส่หอมใส่กระเทียมใส่เกลือ
อ่าตอนนี้กำลังปรุง เครื่องปรุงนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะผมผมลืมแล้ว
นะ
เรียกเรียกอะไรนะ ทำอะทำทำ
ทำ ทำอะไรหนู
อุอุ อุต่อ
นะเหมือนเหมือนกับหมกอะ
คล้ายๆกับหมกครับ
โอ้ทางเขา
ครับตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องปรุงอยู่นะครับ ต่อไปตอนนี้เอาอันนี้อันนี้ใบอะไรครับ
ใบโหระพากับกะเพราครับ
อือฮึ
ใช่ปกติเราจะใส่แมงลักด้วยอันนี้ไม่มีแมงลักเราใช้สองอย่างนี้ก็ได้
อ๋ออันนี้ก็คือตัวนี้มันจะช่วยอะไรครับกะเพราโหระพา
ก็คือเป็นเป็นเครื่องหอมครับเป็นเครื่องหอม
อ๋อ
ครับ
อ่า
แล้วเราก็จะเทลงไปเลยครับให้มันกลบโหระพากับกะเพรา
อืม อันนี้เราทำผ่านไฟไหมหรือไม่ไม่ผ่าน
ผ่านผ่านครับผ่าน
อันนี้อ่าเครื่องพริกนะครับที่ที่
ใช่ครับ มีพริกมีหอมกระเทียมแล้วก็เกลือ
ทางทาง
เกลือครับเกลือ
อืมเห็นแล้ว แซ่บ
เกลือและเขาครับเขาและเกลือนะครับเด้อ
แล้วเราต้องปรุงรสอะไรไหมครับ
ใส่แค่ ผงชูรส
ผงชูรสนิดหน่อย
นิดหน่อยครับ เพิ่มความ นัว สองช้อนแล้วกัน แม่ใส่โปหุย ทำไมใส่โปหุย อ๋อเรา แม่ใส่เกลือเยอะแล้วเราไม่ต้องใส่น้ำปลา
อ๋อโอเค
ทีนี้เราก็จะเติมน้ำ
นะครับ ต่อไปก็คือเติมน้ำ
ใช่ครับ เติมน้ำลงไป เติมน้ำเสมอตัวเลยครับเดี๋ยวเขาก็จะแห้งเอง ประมาณนี้ครับ
ก็น้ำก็จะ
ใช่ครับ
น่ากินมากนะครับตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องได้ชิมครับวันนี้ได้ชิมแน่นอนครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวตั้งไฟประมาณกี่นาทีครับ
ก็ จนกว่าน้ำเขาจะลดลงแล้วก็ตัวต่อตัวอ่อนเขาจะ
สุก
แข็งจะแข็งจะแข็งตัวครับ
เออ
ใช่
ครับตอนนี้นะครับ อาหารมื้อเด็ดเลยนะครับ ครั้งแรกครั้งแรกของผมเหมือนกัน
ถ้าถ้าตัวตัวอ่อนเขานิ่มๆแต่แบบนั้นมันจะไม่อร่อย ต้องต้องให้เขาแข็งแข็งตัวสักหน่อย นี่ครับ ผักนี่เราจะใส่เป็นต้นเลยนะครับผักแบบเราไม่ต้องเด็ด โหระพากะเพราแมงลักเราจะไม่ต้องเด็ดครับเราใส่เป็น กิ่งเป็นก้านเป็นต้นเลยครับ แล้วทีนี้ก็เอาปากลูดออกเลยครับ
ครับ อันนี้ก่อนตั้งไฟนะ
ถือถือว่าเยอะนะครับเนี่ยถือว่าเยอะขนาดแบ่งมาแล้วนะครับ อยู่ประมาณโลกว่า
อันนี้ตั้งไฟจนกว่าตัว
ตัวตัวอ่อนจะแข็งครับ
อ่า
จะจะแข็ง
อันนี้ก็ทำการตั้งไฟแล้วนะครับ
ใช่
ยิ้มทำอะไร ก็อาบเลยเนี่ย
แล้วเราก็รอจน น้ำลดแล้วตัวอ่อน จนตัวอ่อนมันแข็งแล้วเราก็ จะชิมดู ถ้าได้ที่เราก็ วางได้เลย ตอนนี้
อ่า ต่อไปตัวนี้เอา อันนี้ อันนี้ใบอะไรครับ
ใบโหระพากับกะเพราครับ
อือฮึ
ใช่ปกติเราจะใส่แมงลักด้วยอันนี้ไม่มีแมงลักเราใช้สองอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ อันนี้ก็คือ ตัวนี้มันจะช่วยอะไรครับกะเพราโหระพา
ก็คือเป็นเป็นเครื่องหอมครับเป็นเครื่องหอม
อ๋อ
ครับ
อ่า
แล้วเราก็จะเทลงไปเลยครับให้มันกลบโหระพากับกะเพรา
อืม อันนี้เราทำผ่านไฟไหมหรือไม่ไม่ผ่าน
ทานทานครับทาน
อันนี้อ่าเครื่องพริกนะครับที่ที่
ใช่ครับ มีพริกมีหอมกระเทียมแล้วก็เกลือ
ทางทาง
เกลือครับเกลือ
อืมเห็นแล้ว แซ่บ
เกลือและเขาครับเขาและเกลือด้วยครับเด้อ
แล้วเราต้องปรุงรสอะไรไหมครับ
ใส่แค่ ผงชูรส
ผงชูรสนิดหน่อย
นิดหน่อยครับ เพิ่มความ นัว สองช้อนแล้วกัน แม่ใส่โปหุย ทำไมใส่โปหุย อ๋อเรา แม่ใส่เกลือเยอะแล้วเราไม่ต้องใส่น้ำปลา
อ๋อ
ทีนี้เราก็จะเติมน้ำ
โอเค นะครับ ต่อไปก็คือเติมน้ำ
ใช่ครับ เติมน้ำลงไป เติมน้ำเสมอตัวเลยครับเดี๋ยวเขาก็จะแห้งเอง ประมาณนี้ครับ
ก็น้ำก็จะ
ใช่ครับ
น่ากินมากนะครับตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องได้ชิมครับวันนี้ได้ชิมแน่นอนครับ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวตั้งไฟประมาณกี่นาทีครับ
ก็ จนกว่าน้ำเขาจะลดลงแล้วก็ตัวต่อตัวอ่อนเขาจะ
สุก
แข็งจะแข็งจะแข็งตัวครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
ครับตอนนี้นะครับ อาหารมื้อเด็ดเลยนะครับ ครั้งแรกครั้งแรกของผมเหมือนกัน
ถ้าถ้าตัวตัวอ่อนเขานิ่มๆแต่แบบนั้นมันจะไม่อร่อย ต้องต้องให้เขาแข็งแข็งตัวสักหน่อย นี่ครับ ผักนี่เราจะใส่เป็นต้นเลยนะครับ ผักแบบเราไม่ต้องเด็ด โหระพากะเพราแมงลักเราจะไม่ต้องเด็ดครับเราใส่เป็น กิ่งเป็นก้านเป็นต้นเลยครับ แล้วทีนี้ก็เอาปากลูดออกเลยครับ
ครับอันนี้ก่อนตั้งไฟนะ
ถือถือว่าเยอะนะครับเนี่ยถือว่าเยอะขนาดแบ่งมาแล้วนะครับ อยู่ประมาณโลกว่า
อันนี้ตั้งไฟจนกว่าตัว
ตัวตัวอ่อนจะแข็งครับ
อ่าอันนี้ก็ทำการตั้งไฟแล้วนะครับ
จะจะแข็ง ใช่
ยิ้มทำอะไร สะอาดเลยเนี่ย
แล้วเราก็รอจน น้ำลดแล้วตัวอ่อน จนตัวอ่อนมันแข็งแล้วเราก็ จะชิมดู ถ้าได้ที่เราก็วางได้เลย ตอนนี้
ครับตอนนี้หลังจากเราทำ
เนี่ยตัวตัวอ่อนมันจะแข็งเนี่ย ก็จะแข็ง
เอาเอาไฟหนีพอดีอันนี้มีไฟเออ
อันนี้ยังนิ่มอยู่เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง แต่กินได้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ครับตอนนี้มาตรวจดูก็ใกล้แล้วนะครับเพราะว่า ที่สังเกตง่ายๆก็คือ ตัว ตัวอ่อนของต่อ จะแข็ง ตรงนี้
นานเห็นไหม
เกือบจะใช้ได้แล้วนะครับ
ใช่ครับ เราจะไม่ได้ให้มันแห้งเลยนะครับเพราะว่าเราจะมีน้ำไว้ไว้ไว้ซดหน่อย ต้องปิดเลยก็ได้
อืม
เดี๋ยวลองชิมน้ำดูก่อน ว่าได้หรือยัง ใกล้แล้วครับเติมน้ำปลาหน่อยหนึ่งพอดีเลย
ครับอ่อนเค็มไปนิดนึงครับเติมน้ำปลา
ได้แล้วครับได้แล้ว
อืม
ได้แล้วครับ
โอเคนะ
ครับ
ก็เป็นอันว่าเป็นเป็นเมนูนี้สำเร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะไป
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็
รับประทานด้วยกัน
ตั้งวงรับประทาน ครับ
ลุกไปกินเนาะ
ก็ตอนนี้พอทำอาหารเสร็จแล้วก็
กินหนอนกินหนอน
กินนะ
นู่นไงกับป้าหวังไง
ตั้งครอบครัวนะครับ
โอ้ยถ่ายตรงเขาคาปากเลยนะ
ลุกไปนั่งกับป้าหวังกินหนอนเลย
นอนได้
กินไม่หมดเลย
กินเตยเอาตัวลอย
ครับอันนี้ก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับพอได้มาแล้วก็ของหายากด้วยนะครับก็มารวมกัน
ไม่เก่งนะ
อืมอืม แล้วไม่เห็น
มองจากไปนั่นแหละ
แต่เวลาที่ไปเราไปไปเลย
หน้าเผยนิ้ว
อันนี้ก็
นี่ก็นะยาย
ตัดดูนะ
เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ย
มีน้าพาชวนไปด้วย ไหม
หน้าตีจีน่ะ
มามามาแล้ว
เดี๋ยวนะ
โน่นโน่นโน่นพี่ดินไปแล้ว
กินน้อยเป็นยาระบายนะจ๊ะ
ครับ ก็หลังจาก เราได้มาแล้วครับนี่ สุกแล้วนะครับก็จะลองชิมดู
มา ลองดู
กินน้อยเป็นยาระบายมากเป็นยา
อืม
แตกนะ
ถ่าย
อร่อยครับอร่อยอร่อย
พี่แตกนะ